ปาดหน้าฝาใช่ไหม
ใช่ครับฝามันแลบ
มันเป็นไรอะ
ฝามันแลบ
แลบเหรอได้ได้ได้ เยอะไหมเอาแค่เรียบนะ
เอาแค่เสมอครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้แป๊บเดียว มัน ยังไม่ได้อีกนิดนะ
ครับ
ได้ต้องวนด้วยมันต้องวน
ไม่รั่วใช่ไหมนะพี่
ไม่รู้อ่ะสมัยก่อนทำอันนี้นะ นี่เห็นไหม
น่าจะได้แล้วล่ะพี่
เกือบอีกนิดนึงอีกนิด เดี๋ยวหาว่าทำไม่จริง นี่เมื่อก่อนทำเนี่ยใช้ได้เนี่ย มันแลบเหรอ
มันแลบครับ
ยังเกือบจะเรียบแล้วอีกนิดนึง เดี๋ยวประกอบทากาวเบิ้ลให้โชว์เลยนะเบิ้ลให้ฟังนะน่าจะใช้ได้ อีกนิดนึงอย่างใกล้แล้ว